อย่าลืมนะครับ ฝากกรุณานะครับ ช่วยแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับนะพวกนี้มันจะอยู่ไม่ได้ครับตราบใดที่แดงสามวามันอยู่ครับ <laughs> นี่คือดูขนาดประชาชนเลือกพวกมันมาครับ มันยังขวางแก้รัฐธรรมนูญเลยครับพรรคอนุทินพรรคกัญชาใบกระท่อมเห็นหรือยังครับสวมันเลือกกันเองมันจะไปฟังใครล่ะครับ นะมันก็เอาตังค์อย่างเดียวสิครับ นะมันก็เอาตังค์อย่างเดียวถ้าเป็นผมก็อ่ะ ท่านอุ๊งอิ๊งอยากจะผ่านไหมล่ะ อยากจะผ่านไหมประชามติรอบเดียวนี่ นะครับ ผมเชียร์ให้ได้นะท่านอุ๊งอิ๊งนะอยากจะผ่านไหม โอ้โหครับ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยครับ นะแต่กล้วยหวีใหญ่ด้วยนะครับ มันไม่ได้แคร์ใครครับเพราะว่าประชาชนไม่ได้เลือกพวกมันมันเลือกกันเองมันหาแดกกันแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นะ ท่านภูมิธรรมครับท่านอุ๊งอิ๊งท่านชูศักดิ์ศิรินิลครับ นะผมเคลียร์ให้ได้ครับให้ผ่าน แต่ถ้าท่านไม่เคลียร์ไม่ผ่านนะ กฎหมายประชามติกฎหมายกลาโหมอย่างนี้ครับมันหาแดกอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม เอาไว้ได้ยังไงครับประเทศชาติมันเสียหาย เอาคนที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนครับ มาได้ยังไงครับต้องโละต้องออกไปครับ ถ้าอย่างนั้นประเทศชาติเสียหายครับประเทศชาติเดินไม่ได้มันจะไถเงินเหมือนพวกไอ้ลิ้มเนี่ยครับสวพวกนี้ครับ นะ มันหากินได้ง่ายครับ องค์กรนี่ล่ะโดยไม่ได้มาจากประชาชนอันตรายครับ นะอย่างพวกไอ้แหวงเหมือนกันเอามาที่ ถ้าไม่อยากให้ยุบเป็นไม่ได้ทั้งนั้น ศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันเอามากล้วย นะครับอุ๊งอิ๊งไม่อยากให้ยุบก็ออกมาที่ มันไถได้หมดนะครับท่านผู้ชมมันเป็นมาเฟียไง นะผมจะเชื่อใจได้ยังไงครับ คนที่ไม่มาจากประชาชนผมจะไม่เชื่อพวกคุณได้ยังไง เหมือนกับคุณไม่เชื่อใจพวกผมนี่ครับ แล้วจะให้ใครตัดสินล่ะครับ มันก็ต้องให้ประชาชนครับเพราะว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนไม่ใช่ของพวกมึงไอ้สว200 ตัว <laughs> นะมึงนะครับออกไปครับ อย่าอยู่อย่าอยู่ นะครับเพราะว่าประชาชนเขา นะครับเขาไม่ยอมรับไง ขนาดสสนะครับ ฝ่ายที่คัดค้านแก้ไขรัฐธรรมนูญเขายังเบื่อเลยพวกมึงเนี่ยยิ่งหนักไปอีกครับ นะพวกนี้หาแดกครับ หาแดกได้ เอาใครล่ะครับเป็นเรื่องของอย่างครูใหญ่อย่างเงี้ย นะอย่างครูใหญ่คุยกับอุ๊งอิ๊งได้เลยครับ อุ๊งอิ๊งครับ ผมต้องดูแลลูกน้องนะ ผมต้องดูแลคนของผม นะครับ จะแก้ไหมล่ะ รัฐธรรมนูญนะครับ เป็นสวนเลยนะกล้วยเนี่ย มันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไงครับ นะไม่ได้ทางหนึ่งมันก็ต้องเอาทางหนึ่งครับเพราะว่ามันต้องใช้เงินไงครับ ในการซื้อเสียงไง ในการเลือกตั้ง นะครับน่าเป็นห่วงกับประเทศ นะ และที่บอกว่าพวกคุณดีมันดีแบบไหนล่ะครับ ถ้าพวกคุณดีทำไมไม่ให้ประชาชนตัดสินล่ะครับ ทำไมต้องมาเลือกกันเองครับคนดีควาย <laughs> นะ นี่แหละครับ ประเทศชาติไม่ได้ประโยชน์อะไร แถมไม่ได้ประโยชน์ อย่างเดียวไม่พอทำให้ประเทศชาตินี่ล้าหลังครับ ล้าหลัง นะครับทำให้ประเทศชาติเสียเครดิตครับท่านผู้ชม เสียเครดิต จะไปคุยกับใครได้ล่ะครับ ประเทศไหนได้ล่ะครับ ถ้าเขาถามบอกเอ้ยทำไมนะครับ ทำไมสภาท่านเนี่ย มีสวแต่เลือกกันเองครับ <laughs> จะไปคุยกับต่างชาติได้ยังไงล่ะ พวกนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวเลยครับหรือยังไงเขาถามเลยจะไม่งงเลยครับ นะ จะไม่งงเหรอ นี่คือนะครับสิ่งที่ผมรับไม่ได้ครับ นะ ถ้าเป็นประเทศนะครับเกาหลีใต้หรือว่าเป็นประเทศญี่ปุ่น นะครับอเมริกาคล้ำกระทืบออกไปหมดครับไม่เหลือ นะครับแม้แต่ นายพลครับ นะกองทัพนี่ครับ โละหมด นะครับโละหมด แต่ประเทศเราครับโอ้โห แค่แต่งตั้งคนมาทำงานยังโอ้จริยธรรมจริยธรรมอยู่นะครับนะ ตั้ง ณัฐวุฒิ ตั้งนายแพทย์สุรพงษ์อย่างนี้ครับมันก็ยังร้องอยู่นะ ร้องอยู่นะร้องทีมันก็รับเงินทีครับ นะ ผมชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าร้องกกต.ปั๊บกกต.ก็ต่อรองกับ นายกไง นะต่อรองได้ตรงนี้ มันประเทศนะครับ มันไม่ใช่ว่าครอบครัวของใครคนใดคนหนึ่งผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อองค์กรอิสระ เพราะว่ามันไม่ได้มาจากประชาชน นะไม่ได้มาจากประชาชน นะ ถ้ามาจากประชาชนทางตรงไม่ได้ก็มาทางอ้อมครับสภา ให้สภาเป็นคนคัดสรรครับ สภานี่ นะครับสภาเนี่ยต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชม มันมีหลายพรรคนะ มันไม่ใช่ว่าสภานี้ต้อง พรรคเพื่อไทยคนเดียวไม่ใช่500เสียงเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างพรรคกัญชาก็มี70เสียงนะ พรรคประชาชนก็มี100กว่าเสียง เห็นหรือยังครับ แต่พวกนี้ไม่เชื่อสภา ก็เหมือนแก้รัฐธรรมนูญแก้เพื่อตัวเองแก้เพื่อตัวเองครับ นะ แก้เพื่อตัวเองสิครับถ้าไม่แก้เพื่อตัวเองได้ยังไงครับก็เป็นตัวแทนของประชาชน จะไปแก้เพื่อฮุนเซนแก้เพื่อมินอ่องหล่ายได้ยังไงครับ พวกควายเท่านั้นแหละครับที่บอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตัวเองครับ นะ265ไม่ต้องไปแก้ครับ นะท่านภูมิธรรม ท่านชูศักดิ์ครับ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องไปแก้เอาสสรมาหรอกเอาสภานี่แหละครับ ไม่ต้องไปยุ่งยาก เอาสภา500เสียงนี่แหละครับ นะแล้วก็สรรหาใหม่สวเนี่ยไม่ต้องเตะออกไปให้หมด เอาสภาเป็นคนสรรหาถ้าจะมี นะครับ องค์กรแหละก็สรรหาใหม่หมด ไม่ต้องไปแก้265ครับเพื่อที่เอาสสรเข้ามาไม่ต้อง นะครับ ถ้าสสตัวแทนของประชาชนไม่แก้เพื่อตัวเองจะแก้เพื่อใครผมถามหน่อย พวกควายพวกโง่เท่านั้นเลยบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายเพื่อตัวเองครับจะไม่แก้เพื่อตัวเองจะแก้เพื่อใครก็ตัวแทนของประชาชนครับสสหนึ่งคนอย่างน้อยก็ต้องร่วมแสนครับ นะแสนคนอยู่ในนั้น มึงไม่ยอมรับ นะครับ แต่เวลานะครับ แต่เวลาสวมาขวางมึงทำไมไม่บอกว่า ขวางเพื่อตัวเองขวางเพื่อตัวเอง แต่เวลาสสจะกระดิกเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมันบอกว่าแก้เพื่อตัวเอง พวกควายนะครับ เท่านั้นแหละครับที่คิดได้แบบ นะครับเห็นภาพไหมครับท่านผู้ชม นะแบงค์ชาติ เป็นไงล่ะครับแบงค์ชาติ นะ เป็นไงล่ะมีชัยบวรศักดิ์วิษณุครับ คุณอย่าสองมาตรฐานนะ เศรษฐพุทธทำไมถึงผ่านคุณสมบัตินี้ได้ ทั้งที่เป็นนะครับ สมัยประยุทธ์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาเหมือนกันครับ เขามาจับคู่แพ้กันนะครับท่านกิติรัตน์ก็เป็นที่ปรึกษาเหมือนกัน เป็นที่ปรึกษารัฐบาลอุ๊งอิ๊งเหมือนกันแต่เศรษฐวุฒิก็เป็นที่ปรึกษาของประยุทธ์เนี่ยทำไมนะครับ ทำไมถึง เศรษฐพุทธทำไมถึงได้ล่ะครับ ทำไมถึงผ่าน กฤษฎีกา แบงค์ชาติไม่ใช่ของพวกคุณนะไอ้วิษณุ ไอ้มีชัย ไอ้บวรศักดิ์ แบงค์ชาติเป็นของประชาชนไม่ใช่ของพวกมึงนะ แล้วมึงไปนั่งทับไว้ได้ยังไงครับ กฤษฎีกาอะไรครับสองมาตรฐานครับ แต่เวลานะครับ นะ แต่เวลา นะครับผิดมึงไม่เคยรับผิดแต่ชอบมึงเอาพวกมึง นะเห็นไหมครับ ท่านยิ่งลักษณ์ ย้าย นะครับย้ายถวิลเปลี่ยนสีก็ไปปรึกษาแล้วครับกฤษฎีกาพวกนี้แหละ นะ แต่ไปศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญโดนครับ ทำไมนะครับคนที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลทำไมถึงไม่โดนผมถึงงงอยู่ ทีหลังมันต้องโดนด้วยครับ ในเมื่อมันให้ความเห็นไปแล้วทางด้านกฎหมาย ต่อรัฐบาลไปแล้วว่าได้ ย้ายได้ อย่างท่านเศรษฐาครับ ตั้ง วิชิตชื่นบานอย่างนี้ก็ปรึกษาแล้วว่าได้ไงครับ แต่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ นะหงายท้องท่านเศรษฐาไหมครับแต่กฤษฎีกาพวกนี้ทำไมถึงยังอยู่อ่ะผมถามหน่อย มึงต้องรับผิดชอบด้วยกันดิครับ นะเหมือนกับรัฐบาลบริหารประเทศเลยครับ นะ มีปัญหาครับเรื่องเศรษฐกิจแบงก์ชาติต้องรับผิดชอบด้วย ไม่ใช่ว่าปล่อยรัฐบาลรับผิดชอบคนเดียวครับเขาถึงต้องการที่จะเอาคนของรัฐบาลเข้าไปไง นะครับเห็นไหมครับเริงชัยมาลากานนท์น่ะ เอาเงินคงคลังครับ นะเอาเงินสำรองระหว่างประเทศ ไปสู้กับค่าเงินบาทเห็นไหม ต้มยำกุ้งปี 40 น่ะ แบงก์ชาติเคยรับผิดชอบไหมครับ แต่เวลาชอบเอาครับแต่ผิดนี่ ปัดให้คนอื่น ปัดให้รัฐบาล นะ